ว่าแล้วเก
แม่ก่อนแล้วเลย
วันนี้เราจะไปที่ไหนคึคึมู
วันนี้เราจะไปหาพิซซ่ากินที่
หาพิซซ่ากินที่
ตะปะพู
ตะปะพู
ร้านอะไร
ร้านอะไรอ่ะ ชื่อร้าน
แลนดอกไม้การ์เด้น
แลนดอกไม้การ์เด้น
ใช่เลยเนาะ
ร้านดอกไม้ไม่ใช่แลนดอกไม้
อ๋อร้านดอกไม้ <laughs> ร้านดอกไม้
<laughs> ร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้การ์เด้นเฮตุลินั่นนี่
เออ ร้านดอกไม้การ์เด้นเนาะ
โอเคเอาพิซซ่าเนาะได้ยังไงประกอบพิซซ่า
อืม
จะเนี่ยประมาณเราพิซซ่าเอาไว้ได้
ที่ไหนนะ
ตะปะพู
เตอร์พู
นี่
เนาะเดี๋ยวทิ้งพิกัด GPS เอาไว้ให้
ได้
ถ้าใครอยากมาเนาะ
อือฮึ
เป็นร้านเพื่อนของคึคึมูนะ
ใช่นี่เราสั่งไก่กรอบชีสแล้วก็ข้าวโพด
อ๋อ คึคึมูสั่งอะไรนะไก่กรอบชีส
ไก่กรอบชีสแล้วก็ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอโอเค
อือฮึ
แล้วก็เราไปสั่งน้ำมานะสั่งน้ำไปแล้ว
ใช่สั่งนะ
แอ้คึวาโอ้แอ้เขาไปไหน
คือว่าโอ้ลูก
แอ้คึวาอยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs>
โอเค
คือว่า
เดี๋ยวมานั่งกินพิซซ่ากันนะ
เฮ้ชิโนะขอ ชิโนะขอพิซซ่าเนาะ
สั่งน้ำอะไรกิน
ชานม
ชานม
เนาะให้เขาเรียกป่ะเนาะแกเมนูอาหารเนาะได้ใครเนาะอันนี้เป็นเมนูอาหารทั้งหมดในร้านเนาะ โอ้ ราชีเนาะแกพวกนมชาเย็นด้วยเนาะโกโก้ชาเขียวชาไทยเนาะไม่เลยพิซซ่าด้วยนะไส้กรอกชีสปูอัดชีสด้วยเนาะดูเธอหน่อย ราคาก็ไม่แพงนะ เมนูอาหารเนาะก็จะเป็นพวกน้ำเนาะ พวกชานมชาไทยอะไรเนี่ยเนาะแล้วก็โกโก้อะไรส่วนพิซซ่าก็จะมีหลายหน้าให้เลือกเนาะมีทั้งไส้กรอกปูอัดข้าวโพดเนาะไก่อะไรพวกเนี้ยราคาก็ไม่แพงนะ
อืม จ้านะ
เนาะพิซซ่าเฮลีเนาะพม่าเราอ้อแกได้ไก่กรอบเนาะพิซซ่าไก่กรอบแกพิซซ่าช้อนเนี่ยกรอบๆเนาะโกโก้แล้วเนาะอีวีดีก็อร่อย น้ำมันเนี่ย เอาเลย อยู่เราจะไปที อ๋อเฮ้ยอ่ะ
ผิดปลา
เรียบร้อย
อาชิมอันนี้สิอันนี้สิ
วันนี้เรากินอิ่มแล้วนะเรากินพิซซ่าแล้วก็เรากินน้ำปั่นน้ำหวานชานมกินหมดไปละ แล้วก็ใครอยากจะมาตามก็มาตามได้ที่หมู่บ้านตะปพูนะคะร้านดอกไม้การ์เด้นนะคะเปิดทุกวันเลยมาได้เลยตั้งแต่เช้ายันเย็น นะโอเคได้เลยนะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ
แต่พิกัดแปะไว้ใต้คอมเมนต์
เดี๋ยว พี่กัดจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ